แอนโทเนียรับจบหาแบบมีดราม่าตลอด
รับจบดราม่า
ค่ะ
<laughs> รับหรอเราจะรับจบหรอ
ไม่ได้อยากจะรับค่ะแต่เหมือนมันมาหาหนูตลอด
ไม่อยาก
<laughs> อย่างเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นแบบเรื่องรูปร่างเราเนี่ยก็ไม่จบไม่สิ้นเหมือนกันเนาะมันก็จะมีคน
ใช่ค่ะเรื่องของหุ่นแอนโทเนียแอนโทเนียไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยฟังแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
ผอมหรืออ้วนก็โดนด่าอยู่ดี ก็ขอให้ตัวเองมองในกระจกแล้วมั่นใจในสิ่งที่เราเป็น
เออ
แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงว่าใครจะพูดอะไร
อืม
เพราะว่าในที่สุดคือเรารู้ว่าเราทำอะไรเราออกกำลังกายเรากิน healthy เราทำอะไรบ้างแล้วคนอื่นที่มาด่าเราอ่ะรบกวนดูตัวเองในกระจกรบกวนดูตัวเองในกระจกก่อนค่ะ
อืม <laughs>
มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่เราชิน
อืม
เพราะว่าการบูลลี่มันไม่ควรที่จะเป็นอะไรที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าเราควรที่จะเอาเวลาของเราไปทำอะไรดีๆ
อืม
แอนก็พูดเสมอว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของแอนที่จะมาทำให้คนอื่นมีความสุข ให้ทำให้คนอื่นชอบแอน ถ้าเขาไม่ชอบก็คือเขาไม่ชอบ แอนไปบังคับเขาไม่ได้ แต่ว่าขอให้
อืม
เบาๆเนาะ
เบาๆหน่อย
มี